หลังจากที่การแข่งขันการปรุงโอสถของแม่นางลินหลงและก็พระเอกได้เริ่มขึ้นในตอนนี้ทุกคนก็ต่างพากันจับจ้องตามองไปที่แม่นางลินหลงเลยละสิครับเนื่องด้วยที่เปลวเพลิงวิเศษของเธอที่นำขึ้นมาใช้ในการปรุงโอสถในครั้งนี้ก็เรียกได้เลยว่าเป็นเปลวเพลิงในตำนานในการกันยาร่างกายศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานั้นไม่ยากที่จะสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับในตอนนี้ผู้คนก็คิดว่าจะต้องเป็นแม่นางลินหลงแน่นอนจากหุบเขาลิงซีที่เป็นผู้ชนะในการประลองการปรุงโอสถในครั้งนี้แต่พอทุกคนจับจ้องตามองมาหาพระเอกเท่านั้นแหละครับผมพวกเขานั้นก็ถึงกับท้อกันเลยทีเดียวเนื่องโดยที่วิธีในการปรุงโอสถของพระเอกนั้นมันแปลกจากคนอื่นๆไปมากนะครับเป็นการนำเอาสมุนไพรทั้งหมดที่มีเข้ามาในเตาปรุงโอสถในครั้งเดียวนะครับการกระทำของพระเอกในครั้งนี้ก็คงไม่สามารถกลั่นเม็ดยาขึ้นมาได้อย่างแน่นอนเพราะสมุนไพรแต่ละอย่างมันจะต้องไฟในการควบคุมที่แตกต่างกันไปท่านโซฟูอีซานนักบุญจากหุบเขาลิงซีตัวเขาเองก็ถึงกับได้ด่าหมอส่งศิษย์พี่ของเขาไปเลยสิครับเอาไอเด็กเหลือคอคนไหนมาทำการปรุงโอสถอีกวะเนี่ยแม้แต่กระทั่งสูตรในการปรุงโอสถก็ยังไม่สามารถทำได้เลยในตอนนี้ก็ดันเอาสมุนไพรทั้งหมดเข้าไปในหม้อเดียวกันอีกรับรองได้เลยว่าตัวเจ้าหน้าจะพ่ายแพ้ในการประลองในรอบนี้อย่างแน่นอนแต่ทว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดแล้วละสิครับถึงแม้ทุกคนจะต่างพากันคิดว่าพระเอกเพอเจอร์นะครับแต่ในตอนนี้หลังจากที่พระเอกนำเอาสมุนไพรทั้งหมดเข้าไปในเตาปรุงโอสถแล้วในตอนนี้ก็สามารถกันยาขึ้นมาเป็นเม็ดได้ในด้านความเทพของพลังภูมิศาสตร์ของพระเอกแล้วรวมถึงพลังเปลวเพลิงหยินหยางที่มีอยู่ในร่างกายในตอนนี้พระเอกสามารถควบคุมสมุนไพรได้ทุกรูปแบบนะครับควบคุมไฟน้อยควบคุมไฟมากปานกลางได้หมดทุกรูปแบบจนสามารถกลั่นยาขึ้นมาเป็นเม็ดได้แล้วในตอนนี้จึงทำให้ผู้คนก็ต่างมากันคิดไม่เลยนะครับเนื่องโดยที่การปรุงโอสถของพระเอกเป็นการปรุงโอสถที่แบบสุดยอดมากๆนะครับคนที่สามารถควบคุมไฟแบบสุดยอดได้เท่านั้นถึงจะสามารถทำได้เช่นนี้และในตอนนี้กลิ่นอายของยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์ก็โผยพุ่งออกมาทำให้ผู้คนก็ต่างพากันตกใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในสูตรที่พระเอกทำพวกเขาคิดว่ามั่วซั่วแต่สุดท้ายดันได้ผลเฉยเลยจึงทำให้แม่นางลินลงที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วนะครับตัวอาจารย์ของเขาเองก็คงจะไม่ยอมได้ทำโซฟูอีซานก็ได้บอกศิษย์ของเขานั้นทำตามแผนที่พวกเขาได้วางไว้ซึ่งแผนนั้นก็ไม่ใช่อะไรนะครับผมตัวเขาเองก็ได้นำเอาแก่นแท้ผู้ฝึกตนระดับศักดิ์สิทธิ์ในการที่จะทำให้การปรุงยาของเขานั้นสำเร็จลุล่วงไปมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในตอนนี้แม่นางลินลงก็ได้ทำตามที่อาจารย์ของเขาบอกนำเอาแก่นแท้พลังวิญญาณของผู้ฝึกตนระดับศักดิ์สิทธิ์เข้าไปช่วยเสริมในการปรุงโอสถในครั้งนี้และแล้วเมื่อระยะเวลาผ่านไปไม่นานเท่านั้นนะครับแม่นางลินลงตัวเธอก็สามารถกลั่นยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ก็เรียกได้เลยว่าเป็นการกลั่นยาขึ้นมาได้ทันเวลาก่อนพระเอกอีกด้วยในตอนนี้ผ่านระยะเวลาไปไม่นานพระเอกก็สามารถทำมันสำเร็จได้เหมือนกันนะครับพระเอกก็สามารถกลั่นยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้เป็นครั้งแรกปกติแล้วทุกครั้งที่พระเอกนั้นใช้เตาปรุงโอสถในการกลั่นยาขึ้นมานะครับเตาปรุงโอสถนี้รับพลังพระเอกไม่ไหวระเบิดตลอดแต่ในตอนนี้ได้เตาปรุงโอสถจากแม่นางเหยียนเซิงนะครับก็เลยสามารถปรุงยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้แบบที่เตาปรุงโอสถไม่ได้พังทลายไป แต่ถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะสามารถกลั่นยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ก็ตามทางโซฟูอีซานก็ยังมีความมั่นใจเหมือนเดิมนะครับว่าตัวเขาเองจะเป็นผู้ชนะในการประลองในรอบนี้ไปเพราะยาที่ทั้งสองนั้นปรุงขึ้นมาได้มันก็เป็นยาเม็ดระดับศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแสดงว่ายาเม็ดที่มีระดับเท่าเทียมกันแต่แม่นางลินลงก็สามารถกลั่นขึ้นมาก่อนได้แสดงว่าคนที่กลั่นขึ้นมาก่อนได้ก็จะเป็นผู้ชนะในการประลองในรอบนี้ไปนะครับแต่พระเอกเองก็ไม่ยอมสิครับเพราะเนื่องด้วยถึงแม้ว่ายาเม็ดแม่นางลินลงนั้นจะสามารถกลั่นขึ้นมาก่อนได้แต่ก็ยังไม่รู้ถึงสรรพคุณของยาเม็ดทั้งสองคนเลยว่ายาเม็ดใครมีสรรพคุณที่สูงกว่าและถ้าเกิดว่ายาเม็ดใครนั้นมีสรรพคุณที่สูงกว่าก็คงจะต้องเป็นผู้ชนะการประลองในรอบนี้ไปอยู่แล้วซึ่งทุกคนก็เห็นไปทางในเดียวกันกับพระเอกนะครับเนื่องด้วยเจ้าดินแดนหยางโจคนเก่าได้ทำการสร้างสูตรยานี้ขึ้นมาแต่มันก็ยังเป็นสูตรยาที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับเป็นสูตรยาร่างกายนักบุญในตอนนี้ก็จะส่งมอบให้กับศิษย์ของเขาทั้งสองคนก็คือท่านโสจากขุบเขาลิงซีรวมถึงหมอทรงทั้งสองคนนะครับก็จะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันในการค้นหาสูตรยาให้มันสมบูรณ์แบบได้ในตอนนี้ทุกคนก็ต่างพากันเห็นไปในทางเดียวกันว่าจะต้องทดลองสูตรยานี้ก่อนเท่านั้นซึ่งคนที่จะทดลองสูตรยาของพระเอกมันก็จะเป็นพี่สาวเฉวียนเยียนหรือว่าในนามราชินีเหยาจิของดินแดนจงโจวนะครับตัวเธอเองก็มีความมั่นใจในตัวพระเอกมากว่าสูตรยาที่พระเอกนั้นกลั่นขึ้นมาจะต้องเป็นเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์สมบูรณ์แบบแน่นอนถึงแม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่เพื่อพระเอกแล้วก็ต้องยอมอยู่ดีนะครับในตอนนี้ก็ทำให้คนหนึ่งก็เรียกได้เลยว่าตาขวางใส่เลยนะครับมันก็จะเป็นแม่นางเหยียนเซิงภรรยาอีกคนหนึ่งของพระเอกนะครับถึงแม้จะมีท่าทีที่แบบว่าพระเอกเข้ามาใกล้จะไล่หนีตลอดแต่พอเห็นสาวคนอื่นที่แบบเป็นคู่แข่งจริงๆนะครับมาเข้าใกล้พระเอกแบบนี้ตัวเธอก็ถึงกับมองด้วยสายตาที่แบบไม่ชอบเลยก็ว่าได้และเนื่องด้วยที่นางฟ้าเหยาซือก็อยากจะเป็นคนที่ทดลองยาจากพระเอกเองมันก็มีทำโซจากนิกายจิ้วหยวนโบราณตัวเขาเองก็จะมีความปลื้มปิติกับนางฟ้าเหยาชื่ออยู่แล้วในตอนนี้นางฟ้าเหยาชื่อที่แบบว่ากล้าที่จะเสี่ยงตัวเองตัวเขาเองก็คงจะต้องยอมเหมือนกันนะครับในตอนนี้ก็เลยได้เดินเข้าไปหาแม่นางหลินหลงเพื่อขอเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์มาทดลองกันนะครับในตอนนี้ทั้งสองที่ได้เม็ดยาศักดิ์สิทธิ์มาได้ก็ได้เริ่มนำเอาเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์นี้ดูดซับเข้าไปในร่างกายในทันทีทางด้านของนางฟ้าเหยาซือหรือว่าพี่สาวเฉวียนเยี่ยนนั้นตัวเธอที่ได้กินเม็ดยาของเพชรเข้าไปแล้วร่างกายพลังของเธอก็ปรับแต่งขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบได้ก็เรียกได้เลยว่าเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ที่พระเอกสร้างขึ้นมาเป็นเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ขั้นพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติในร่างกายของเธอแต่อย่างใดแต่ทางด้านของเจ้านิกายจิวหยวนหลังจากที่ได้กินเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ของแม่นางหลินหลงเข้าไปแล้วร่างกายของเขาก็ผิดปกติไปอย่างมากในตอนนี้พลังของเขาได้ระเบิดออกมาอย่างรุนแรงและก็ยังไม่สามารถควบคุมร่างกายของตนเองได้ ในตอนนี้ก็ทำการพุ่งเข้าไปโจมตีแม่นางลินลงก่อนเลยนะครับในจังหวะนั้นเองก็จะยังดีที่มีพระเอกนั้นพุ่งเข้าไปใช้ดาบของเขาป้องกันการโจมตีช่วยแม่นางลินลงเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีถึงแม้ว่าจะเป็นศัตรูคู่แค้นคู่กัดกันก็ตามนะครับแต่พอเห็นสาวไม่ได้พระเอกต้องยื่นมือเข้าไปช่วยอยู่แล้วจึงทำให้ก็จะมีพี่สาวเฉวียนเยียนรวมถึงหมอทรงและก็ท่านโสจากหุบเขาลิงซี่ทั้งสามคนทั้งสามก็ได้รวมพลังกันในการโจมตีปิดผนึกร่างกายของท่านโสจากนิกายเจียวหยวนผู้นี้เอาไว้ถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบนี้รับรองได้เลยว่าสถานที่นี้ถูกโจมตีพังเละเทะราบคาบเป็นหน้ากองแน่นอนนะครับจนสุดท้ายระยะเวลาผ่านไปไม่นานก็สามารถดึงสติของท่านโสจากนิกายเจียวหยวนนี้กลับมาได้แต่มันก็ทำให้พระเอกนั้นไม่พอใจเหมือนกันการกระทำของหมอทรงเช่นนี้ก็เรียกเลยว่าเป็นการกระทำที่ผิดจรรยาบรรณผิดจริยธรรมของมนุษยชาติทำการใช้แก่นแท้ของผู้คนอื่นๆในการหลอมรวมเพื่อปรุงยาเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมาพระเอกก็ถึงกับชักดาบขึ้นมาพร้อมเข้าโจมตีต่อสู้เพื่อฆ่าทั้งโซจากหุบเขาลิงซีผู้นี้แล้วนะครับพร้อมบวกเสมอนะครับถึงแม้ว่าในด้านความแข็งแกร่งจะต่างกันถึงสองขั้นเลยทีเดียวนะครับพระเอกอยู่ในเพียงแค่ระดับแห่งกฎหมายทำโซจากหุบเขาลิงซีผู้นี้อยู่ในระดับนักบุญกันเลยทีเดียวนะครับแต่พระเอกไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรเลยแต่การกระทำของพระเอกแบบนี้กล้าที่จะเอาดาบมาชี้หน้าของเขาทำโซฟูอีซานจากหุบเขาลิงซีตัวเขาเองไม่ยอมอยู่แล้วไอเด็กเหลือคอคนนี้กล้าดียังไงที่จะมาชี้ด่าข้าตัวเขาเองพร้อมโจมตีระเบิดพลังออกมาในการเข้าโจมตีพระเอกคนเลยนะครับในการปลดปล่อยพลังแรงกดดันไปก็ยังดีที่มีพี่สาวเฉวียนเยียนพุ่งเข้ามาในการป้องกันการโจมตีพระเอกเอาไว้แทนนะครับในตอนนี้พี่สาวเฉวียนเยียนก็ไม่พอใจอยู่แล้วถ้าเกิดว่ากล้าที่จะมาทำอะไรสามีในอนาคตของเขาเช่นนี้รับรองได้เลยว่าจะไม่ยอมเหมือนกันถึงแม้ว่าจะตั้งตัวเป็นกลางก็ตามนะครับแต่การกระทำแบบนี้ก็เรียกได้เลยว่าพร้อมสู้พร้อมบวกและเนื่องโดยที่พี่สาวเฉวียนเยียนรวมถึงนักบุญคนอื่นๆพวกเขาเองก็ไม่อยากที่จะมีเรื่องบาดหมางกันในสถานที่แห่งนี้และในการแข่งขันการประลองการปรุงโอสถก่อนหน้านี้เม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ของเพกนั้นสามารถกลั่นขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยที่ไม่ได้ใช้แก่นแท้ของผู้คนอื่นๆเลยแสดงว่าเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ที่พระเอกปรุงนั้นก็จะมีสรรพคุณที่มากกว่าแม่นางลินหลงผู้ชนะในการประลองในรอบนี้ก็คงจะต้องเป็นพระเอกอยู่แล้วนะครับซึ่งทำโสจากหุบเขาลิงซีก็ยอมรับความพ่ายแพ้เหมือนกันตัวเขาเองก็ได้ขอตัวลาออกไปจากที่นี่ไปโดยที่ก็ยังมีความแค้นกับพระเอกเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านของแม่นางลินหลงเองถึงแม้ว่าตัวเธอจะไม่พอใจในการกระทำของอาจารย์ของเธอก็ตามได้กล่าวขอโทษและก็ขอบคุณในสิ่งที่พระเอกช่วยเหลือเธอไปตัวเธอก็ได้ขอตัวลาออกจากพระเอกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับแถมหลังจากที่พระเอกได้รับชัยชนะในการประลองการปรุงโอสถไปแล้วทางโสจากตระกูลซ่งหรือว่าหมอซ่งตัวเขาเองก็ได้เรียกทุกคนมารวมตัวกันในห้องโถงหลักประจำตระกูลเฉลิมฉลองในชัยชนะของพระเอกในครั้งนี้ที่สามารถกอบกู้ตระกูลซ่งของพวกเขานั้นกลับมาได้และก็ยังได้หอนักบุญกลับมาอีกด้วยนะครับเป็นผลดีผลงามจากพระเอกเลยที่ช่วยพวกเขาเอาไว้ ซึ่งหมอทรงก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปเหมือนกัน ในชัยชนะของพระเอกในครั้งนี้ ตัวเขาเองจะทำตามที่พระเอกขอหนึ่งอย่างเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะได้สูตรยาศักดิ์สิทธิ์จากเขา ตัวเขาเองก็ยอมที่จะมอบให้เหมือนกัน แต่ทว่าพระเอกก็ไม่ได้ต้องการสมบัติอะไรพวกนั้นอยู่แล้ว ในการฝึกฝนร่างกายของเขานั้นให้แข็งแกร่งขึ้น มันก็จะต้องพึ่งพาตัวเองอยู่แล้ว ไม่ได้พึ่งยาสูตรยาหรือว่าเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์อะไรแต่อย่างใด พระเอกก็ได้ขอให้ท่านโสจากตระกูลซ่งรับศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฝานเป็นศิษย์แทน เพราะสิ่งเดียวที่ตัวเขานั้นเป็นห่วงในตอนนี้ ก็มีเพียงแค่ศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฝานเท่านั้น ในการอยู่ในดินแดนหยางโจวถ้าเกิดว่าอยู่ในการครอบครองของหมอซ่งแล้วล่ะก็ อาจจะทำให้ศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฝานนั้นปลอดภัยก็ได้นะครับ ในตอนนี้เมื่อมันเป็นคำขอของพระเอกแล้ว มันก็ทำให้ท่านโสจากตระกูลซ่งก็ถึงกับตื้นตันใจในตัวพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม นึกถึงผู้อื่นมากกว่านึกถึงตนเอง ในตอนนี้ก็เลยได้ยอมรับคำขอจากพระเอกไป แต่ก็ให้ระยะเวลาศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฟานแค่สามปีเท่านั้น ในการฝึกการปรุงโอสถ ถ้าเกิดว่าทำได้จะรับเป็นศิษย์เอกอีกคนนึงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำได้มันก็ขึ้นอยู่ในความสามารถของศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฟานเท่านั้น คนที่ดีใจที่สุดก็จะเป็นแม่นางซ่งนะครับผมก็จะแอบรักแอบชอบศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฟานอยู่แล้ว ในตอนนี้พ่อของเธอได้รับศิษย์พี่เลี้ยงปู้ฟานเป็นศิษย์อีกคน ก็ถึงกับต้องขอบคุณพระเอกในใจเลยครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็จะมีผู้ติดตามของสาวเฉวียนเยี่ยนเข้ามาขอพบหมอซ่งนะครับเพื่อขอตัวพระเอกนั้นออกไปจากที่นี่ไปหาพี่สาวเฉวียนเยี่ยนของพวกเขา ซึ่งหมอทรงที่ยินชื่อพี่สาวเฉวียนเยี่ยนก็ไม่ขัดอะไรอยู่แล้วนะครับ ยอมที่จะให้พระเอกมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นเลย ในตอนนี้ก็จะมีอีกคนหนึ่งที่แบบว่าตาขวางใส่ด้วยครับ ก็จะเป็นแม่นางเหยียนเซิง ในตอนนี้พระเอกไม่ค่อยสนใจเธอเลยนะครับ สนใจแต่พี่สาวเฉวียนเยี่ยนคนเดียวเลย แอบงอนอยู่ในใจลึกๆนะครับแม่นางเหยียนเซิงผู้นี้ หลังจากที่พระเอกนั้นมุ่งเดินทางมาหาพี่สาวเฉวียนเยี่ยนแล้ว พี่สาวเฉวียนเยี่ยนก็ไม่รอช้านะครับในการเข้าโจมตีพระเอกไป ซึ่งในการโจมตีของเธอก็ไม่ได้โจมตีเพื่อเอาชีวิตหรือว่าทำร้ายพระเอกนะครับ เป็นการทดลองความสามารถของพระเอกเท่านั้น เป็นการต่อสู้กันที่แบบหวานมากๆนะครับ เป็นการต่อสู้กันแบบโอบกอดกันไปเลื้อยกันไปเรื่อยๆนะครับในตอนนี้ ซึ่งพี่สาวเฉวียนเยี่ยนที่เรียกพระเอกมาพบในวันนี้ ก็เพราะตัวเธอนั้นเป็นห่วงพระเอกมาก เพราะพระเอกนั้นไปที่ไหนไปสร้างศัตรูไว้ทั่วบริเวณนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ก็อาจจะทำให้ผู้คนพวกนั้นกลับมาโจมตีเพื่อแก้แค้นก็เป็นได้ แถมในตอนนี้สามารถปรุงเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ ผู้คนมากมายก็คงจะต้องจับจ้องตามอง เพื่อมาจับตัวไปเป็นแน่ ในตอนนี้ก็ทำให้พี่สาวเฉวียนเยี่ยนก็รู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แต่พระเอกก็ได้บอกกับเธอไปว่าไม่ต้องเป็นกังวล ตัวข้านะมีความเทพอัจฉริยะไม่รวมกลุ่ม ไม่พึ่งพาใครแน่นอน เทพไม่รวมกลุ่มนะฮะในตอนนี้ แต่ก่อนที่ทั้งสองจะได้ลาออกจากกันไป พระเอกก็ได้นำเอาสมบัติชิ้นหนึ่งมามอบให้แก่พี่สาวเจเวียนเยี่ยนเป็นสมบัติที่ตัวเขานั้นหามาได้และก็คิดว่ามันเหมาะสมกับเธอมากที่สุดแล้วก่อนที่พระเอกจะได้นำเอาสมบัตินี้ติดเข้าไปที่หลังของเธอและมันก็ได้เปล่งประกายออร่ามาอย่างสวยสง่าและก็เหมาะสมกับเธอมากๆอีกด้วยเป็นปีกน้ำแข็งนั่นเองนะครับตัวเธอก็รู้สึกแบบว่าจะชอบมากๆซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับเธอไปเหมือนกันว่าสมบัตินี้มันเปรียบเสมือนตัวแทนของข้าถ้าเกิดว่าท่านตกอยู่ในอันตรายปีกนี้มันจะคอยปกป้องท่านแทนข้าอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าในความแข็งแกร่งของท่านจะแข็งแกร่งกว่าข้าในตอนนี้แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับข้าแล้วข้าจะอ่อนแอกว่าข้าก็จะปกป้องคนที่รักที่สุดเท่าที่ข้าจะทำได้เหมือนกันก็เรียกได้เลยว่าพระเอกนั้นหวานเจี๊ยบกันเลยก็ว่าได้ไม่คิดเลยว่าพระเอกแล้วจะมีโมเมนต์นี้ด้วยนะครับปกตินี่จะม่อสาวไปเรื่อยและหลังจากที่พระเอกแยกย้ายกับพี่สาวเฉวียนเยี่ยนไปแล้วก็ได้กลับมาที่ห้องพักของเขานะครับคนที่ตามพระเอกมาติดๆก็จะเป็นแม่นางเหยียนเซิงซึ่งตัวเธอที่มาหาพระเอกในวันนี้ก็อยากที่จะมาขอร้องให้พระเอกนั้นพาไปที่ดินแดนต้องห้ามด้วยนะครับเพื่อไปนำเอาบางสิ่งบางอย่างนั้นกลับมาเนื่องด้วยที่ความสามารถของลุงซานถ้าเกิดว่าติดตามเธอไปด้วยอาจจะทำให้ลุงซานนั้นเป็นอันตรายก็เป็นได้ก็เลยมาที่นี่เพื่อมาขอร้องพระเอกนั้นไปกับเธอแทนนะครับซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ขัดอะไรอยู่แล้วแต่คนที่ขัดมากๆก็จะเป็นลุงซานนะครับรีบมาที่นี่เพื่อมาเป็นก้าขวาคอพระเอกเลยทีเดียวทั้งสองที่เห็นหน้ากันก็พร้อมที่จะบวกกันเสมอนะครับแต่ในวันนี้พระเอกก็มีเหตุผลมากๆนะครับพระเอกก็ได้บอกกับลุงซานไปว่าที่จริงแล้วข้าก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะข้ารู้ว่าท่านน่ะเป็นห่วงเหยียนเซิงมากแต่ในตอนนี้ท่านต้องรู้ว่าเหยียนเซิงนั้นมีเพียงแค่ญาติลงเรือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือท่านถ้าเกิดว่าท่านเป็นอะไรไปเหยียนเซิงก็คงจะต้องเสียใจมากๆแน่นอนในวันนี้เดี๋ยวข้าเองจะเป็นคนปกป้องเหยียนเซิงด้วยชีวิตของข้าเองสุดท้ายแล้วลุงซานก็เลยต้องยอมเชื่อฟังในคำพูดของพระเอกไปแต่ก็ยังได้พูดบอกกับพระเอกไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าเหยียนเซิงเป็นอะไรไปแล้วล่ะก็ข้านี่แหละจะเป็นคนจัดการเจ้าเองเย่ยูและหลังจากที่รุ่งเช้าวันใหม่แล้วนะครับก็จะเป็นวันที่พระเอกและก็แม่นางเหยียนเซิงจะมุ่งเดินทางไปที่ดินแดนต้องห้ามนั่นเองแต่ในระหว่างที่แม่นางเหยียนเซิงรอพระเอกอยู่หน้าประตูเมืองนะครับมันก็จะมีท่านโซฟูอีซานจากหุบเขาลิงซีมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากทำการโจมตีแม่นางเหยียนเซิงไปซึ่งในความสามารถของเธอก็ไม่สามารถสู้ได้อยู่แล้วสุดท้ายก็ถูกโจมตีจนหมดสติไปก่อนที่ท่านโซฟูอีซานจะจับตัวแม่นางเหยียนเซิงกลับไปที่หุบเขาลิงซีของเขาเหมือนกันแถมพอพระเอกนั้นมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วก็จะได้มาเจอกับศิษย์ของท่านโซฟูอีซานที่ได้มากล่าวบอกกับพระเอกว่าในตอนนี้แม่นางเหยียนเซิงมุ่งเดินทางไปที่หุบเขาลิงซีแล้วถ้าเกิดว่าอยากเจอเธอก็ให้รีบมุ่งเดินทางตามไปที่หุบเขาลิงซีโดยด่วนในตอนนี้พอพระเอกได้มาเห็นร่องรอยในการต่อสู้ก็รู้ได้เลยว่าแม่นางหลิงซีถูกโจมตีและก็จับตัวไปแน่นอนนะครับพระเอกก็แบบเลือดขึ้นหน้าไม่พอใจมากๆรีบมุ่งเดินทางตามไปที่หุบเขาลิงซีเช่นกันแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเดี๋ยวตอนหน้า อี พี หน้ารีบลงให้ทุกคนได้ดูเร็วๆเลยละกันนะครับ